We have taken objective Ch- Capture objective butter.
ขอบคุณครับ โอ้ หมอ Need the medic Need Need the fucking medic สโคปมันไม่มีให้ใช้ด่านเนี้ยด่านนี้เป็นด่าน
We have taken objective butter.
ไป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  เราจะรีบต่อไป หมอชุบอู้หมอ
บอดบ้าอะไร
หมอไม่ชุบอะแล้วหมอเดินหนี ครับหมอ เฮ้ยมีรถถังด้วยรถถังล็อกอู้ อู้อย่า
บุกออกไปมันยิงเราไม่ทันหรอก
We have taken objective apples.
เอื้อ
เออ
ส่วนใหญ่ใช้ปืนสั้นกันแหละ
Attack. The enemy has defused objective butter.
โอ้ชุบหมอร้อนหน่อยๆนะ
อื้อ <laughs>
The enemy has defused objective butter.
นี่เข้าหัวเลยไปชาร์จเพื่อน
ครับ ตามผมนี่แหละ
ยิงมัน
มาก่อน ได้เวลาชนะของทีมผมแล้วแหละ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะไอ้
save เลย save เลยอย่างนี้
เฮ้ย
คือ
ประกาศ
มันคือไอ้นี่นะกี้
Have armed objective butter.
จะตายแล้วเหลือยี่สิบแปดอะกูโดนนัดเดียวกูตายเลยว่ะ
เฮ้ย เราบุกเราบุกได้เหลืออีกสองเอง
อุ้ยมาแล้วเหรอต้องจิ้มคน ให้ได้ไว้ตาเนี่ยบอก
We have taken out objective apples.
เลย ฟ้าตายก่อนโอ้ยโหแล้วอยู่บนเขากันเยอะแยะเลยไม่ต้องชุบเพื่อนไม่ต้องชุบตรงนี้มันเสี่ยง
เอื้อโดนยิงหลังอ่าชนะ <laughs>
มาสิมาอยู่บนรถแล้ว
ไอ้เหี้ย ยิงโดนด้วยว่ะ สนายโยนภูเขานู่น
แบกเกิดด้วยปัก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 สี่หรือว่าทำไมโอ้
อย่างนี้เลยเหรอวะ
ตาย
เหลือลูกเลย
ด้านหลังเข้าอ่ะไอเกิดไม่ได้วะ
เกิดได้แค่หัวหน้าสควอตลี่
ตั้งเองได้ปะเนี่ย
หืมหืมต้องเองได้
เกิดละเฮีย
We have taken objective Charlie.
The fuck
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่อะไรเนี่ย
ควาย
We have taken objective Duff.
โอ้โหนิดเดียวเอง
Capture objective Duff.
ข้างหน้ามีปะ
มี ข้างบนหัว ดีเราโดนปะเรายุดได้อยู่
ในคลิปเมนต์หมออิลิมิเนตเลย หลอยยิงรัว
อยู่ที่หลัง ยาก
ๆมิวไม่แม่ง
We have taken objective Charlie.
สีแดงคือเราหรือมันอะ
มันดิ เกือบ
ยี่ดีเดี๋ยวเล่นมาทาย
วิว ฆ่ามันให้แล้วลี่ อืม
ห้องนี้ไง
ตาย
เพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่ง เฮ้ยข้างหลัง ข้างล่างยิงทะลุเลยเหรอ ชุบไปไหมมาแล้วอะไร
อือหือ
ตาย
อ่ะ ชุบลี่ <laughs> เออ มันต้องคอมโบกันอย่างนี้ ไป บุก เจอแล้ว <laughs>
ที่ไอ้โคตรอำมหิตอย่างนี้
แก
เบาได้เบาไอ้สัส
ลุยบัว
บู
กด ซี กด ซี พี่ มุยงิมมันจะนะ สวยครับพี่
ตาย บุกเข้าไป
มอเตอร์ไซค์ go อันนี้โกดาว
บอกว่าบุกเข้าไป ไม่ได้บอกว่ามอเตอร์ไซค์
อุ้ยเอาว่ะได้แล้ว
ใช่ กูแพ้ละ
We have armed objective Apples.
ถือถังถือถังเรื่องแต่มัน โดนหน้าโดนหลังซ้ายโดนขวา เกิดกับพี่ไอไม่ได้
เอื้อ โอ้โห มันอยู่รอบตัวเลย
ใช่พี่
นี่ ปืนสั้นอันนี้โคตรดี
ไปบอกแล้วแนวหน้าหายหมดแล้ว ขึ้นได้
แล้วพี่ ช่วยพี่ไอเกิดตรงนี้ก่อน อุ้ยอุ้ย มา
ยิง <laughs> ลุมยิง
ไหนอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในบีไปเครื่องพล
Taken objective Apples.
นี่ สวย โอ้มีดฟันเลย
โอ้ ย